สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เพราะชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน จะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้ หลายคนจึงเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้ตัวเองมีความสุข อยากจะเป็นผู้เลือก อยากจะเป็นผู้ล่า แต่ทว่ายังอ่อนหัดกลัวจะถูกจับได้ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า วิธีนอกใจไม่ให้ถูกใครจับได้ นำเอามาให้ดูกันเพื่อเป็นบทเรียนสอนใจ จะทำอย่างไรไม่ให้ถูกใครจับได้ ตามไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่ง ทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม หลายคนเข้าใจผิดหรืออาจจะรู้สึกผิดเมื่อคิดนอกใจแฟน จึงพยายามทำดีเอาอกเอาใจเป็นพิเศษ หารู้ไหมว่าการทำดีผิดสังเกตอาจเป็นเหตุให้คุณหลุดโป๊ะออกมา ในขณะเดียวกันถ้ายังอยากมีแฟนคนนี้ในชีวิต ก็อย่าทำโมโหกลบเกลื่อน หาเรื่องทะเลาะ คุณต้องทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมที่สุด เคยให้เวลายังไง เคยดีกับเขายังไง เคยดีกับเขาแค่ไหน ก็ต้องทำเหมือนเดิม อย่าให้เขารู้สึกว่ามีอีกคนเข้ามาเบียดบังเวลาที่ควรจะเป็นของเขาครับ ข้อที่สอง มีสติอยู่เสมอ สติเป็นสิ่งสำคัญครับ คิดจะเจ้าชู้ อย่าขาดซึ่งสติ ห้ามเอ๋อ ห้ามอ๋อง ห้ามหลุดพูดอะไรที่ไม่ควรจะพูดออกไป บางคนเกือบจะเนียน แต่ดันเรียกชื่อผิด ละเมอเรียกชื่อคนอื่น ขณะที่อยู่กับแฟน ขาดสติแบบนี้ก็ต้องเคลียร์กันยาวๆไปครับ ข้อที่สาม อย่าพาไปเจอเพื่อน อย่าพาเด็กๆในสังกัดของคุณไปเจอกับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทขนาดไหน หรืออยากจะอวดความเจ้าเสน่ห์ของคุณก็ตาม คุณไม่รู้หรอกว่าเพื่อนจะหลุดปากหรือเปล่า เพราะถ้าแฟนคุณเริ่มสงสัย คนแรกที่เขาจะถามก็คือเพื่อนของคุณ ความลับยิ่งคนรู้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ข้อที่สี่ รู้จักวิธีป้องกัน ถ้าความรู้สึกมันควบคุมไม่ได้ เลยเถิดเกินเลย ยิ่งกว่านอกใจ คุณควรระลึกอยู่เสมอว่า คุณต้องป้องกัน ทั้งเพื่อตัวคุณเอง จะได้ไม่ต้องเสี่ยงที่จะติดโรค และคงไม่ดีแน่ ถ้าคุณท้องลูกที่ไม่ใช่ของแฟนคุณครับ ข้อที่ห้า ดีที่สุด อย่านอกใจ สุดท้ายแล้วความลับไม่มีในโลกครับ ความตื่นเต้น ความท้าทาย หรือสนุกเพียงชั่วครู่ชั่วยาม มันไม่คุ้มกันเลย กับการที่ต้องเสียคนที่รักคุณไป หากคุณหมดรักเขาแล้ว หรือคิดว่าเขายังไม่ใช่ ยังไม่ดีพอ ก็แค่บอกเลิกเขาไป อย่าใช้มันเป็นข้ออ้างของการนอกใจ อย่ารักตัวเองจนกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวกันเลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า วิธีนอกใจไม่ให้ถูกใครจับได้ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ก็อย่างที่บอกครับว่านอกใจง่ายนิดเดียว ใครๆก็ทำได้ อย่าคิดว่าเท่ อย่าคิดว่าบริหารเสน่ห์ คนที่รักแฟนคนเดียว และซื่อสัตย์ต่างหาก คือคนที่น่ายกย่องเป็นที่สุดครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ